สวัสดีต่อจากวิดีโอที่แล้วมาพูดถึงเรื่อง rear delts กันบ้าง สำคัญมากๆสำคัญมากๆ front delt ก็สำคัญ แต่ว่าเรารับการ train มาเยอะมาก middle head ผมความคิดผมสำคัญที่สุดรองลงมาใกล้กันนิดเดียว rear delt ซึ่งเดี๋ยวจะบอกย้ำว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่เล็กมากๆแค่นี้นะครับไม่สามารถที่จะยกน้ำหนักได้เยอะนะถ้าเกิดเรายกน้ำหนักเยอะมันจะกลายเป็นหลังแล้วเข้ามาช่วยแล้ว trap แล้วเข้ามาช่วยแล้วเพราะฉะนั้น ต้อง make sure จริงๆว่าเรามาแบบ form perfect นะผมว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า train ยังไงนะไม่ได้ยากมากในเรื่องของท่าแต่ยากในเรื่องของเราจะทำยังไงให้เรารู้สึกตรงนั้นจริงๆอย่างที่บอกลองน้ำหนักเบาๆไปก่อนให้ใจเย็นๆเห็นนะ ลงมาอย่างนี้90องศาไปเลย แต่อย่าลืมว่า ตูดต้องแอน เพื่อที่จะได้ล็อก หลังของเรา ไม่งั้นเนี่ยจะ เกิดอาการ snap ได้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเรายกขึ้นมาอย่างนี้เลยตรงๆเลยดูนะ แบม ถ้าเกิดมันออกมาเป็นอย่างนี้เลยเราลองจับดูก็ได้แรงดึงดูด90องศาของโลกมันอยู่ตรงนี้ เราขึ้นมาตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ใช่ปะแต่ว่าความในหัวเราอะเราอยากจะให้มันมาตรงนี้นิดหนึ่งเว้ยเราต้อง บิดนิดหน่อยแล้วแต่ทำยังไงจะบิดข้อศอกจะบิดตัวมาข้างหน้า ยังไงก็แล้วแต่ให้ลองคิดดูนี่สำหรับผมเองคิดว่าไม่ใช่ถ้าทำอย่างนี้ล่ะ สวย อย่างผมคิดว่าอันนี้ใช่ละสำหรับผมนะ ใช่ละ ผมไม่สามารถที่จะแนะนำใครได้บอกว่า ตรงนี้คืออันนั้นตรงนั้นคืออันนี้ ถ้าสมมติว่ามีเพื่อน ลองให้เพื่อน ช่วยจับตรงนี้ ตอนที่เรา train ดูก็ได้ ไม่ว่าจะใช้เคเบิลไม่ได้ใช้ดัมเบลลองจับดูว่าโอเค ตรงนี้นะแน่ใจนะเพราะว่าเราถ้าเรามันยังยากที่เราจะ put ไมค์เข้าไปตรงนี้ มันคงต้องให้ใครช่วยก่อนว่าโอเคจับตรงนี้ ตรงนี้โอเค working นะตรงนี้นะตรงแรกช่วงแรก อาจจะลำบากหน่อยถ้าเกิดไม่เคย train ตรงนี้นะเพราะว่า มันจะรู้สึกยากนิดหนึ่งแต่อย่างที่เคยบอกทุกครั้งอย่าเสียเวลา ลงมาตรงนี้ถูกปะเพราะนี่ไม่ได้ train อะไร จุดเริ่มต้นของเรามันต้องขึ้นมานิดนึงถูกนะเราไม่ต้องสูงมากถ้าสูงมากเช่นเดียวกันกลายเป็น trap ของเราถ้าเข้ามาใกล้ตัวมากเกินไปมันจะกลายเป็นทุกคนรู้แล้วกลายเป็นหลังกลายเป็น lat นะแต่ว่าถ้าเข้ามาอีกนิดหนึ่ง นิดหนึ่งนิดหนึ่งแบบนี้ สวยเลยของผม สำหรับผมนะ train ได้ดีมากนะผมไม่ลงมาสุดผมไม่ขึ้นไปสูงมาก Keep tension เหมือนเดิม Rear delt rear delt rear delt เราไป start ตรงนี้ อันนั้นคือไม่ได้ train ถูกป่ะมันจะกลายเป็นเหมือนกับเป็นว่า พักพักพักบิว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  แล้วกลายเป็น trap บิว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 พัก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 บิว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  trap trap คือมัน เรา train rear delt เรา train muscle อยู่จุดนั้น keep tension อยู่ตรงนั้นตลอดเวลา เช่นเดียวกันกับ cable อันนั้นเป็นดัมเบล แรงดูดของโลกมันอยู่ตรงกลางถูกไหมครับ ยกขึ้นมา แต่ถ้าเกิดสมมติว่าโอเค เรา ไม่อยากจะใช้แรงดึงดูดของโลกเราไม่ค่อยถนัดในการที่แบบว่าจะก้มลงไป เคเบิลก็เป็นจุดที่โอเคกันเพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับจำลองแรงดึงดูดของโลกเว้ย จากตรงนั้นออกมาตรงนี้ จับมันถูกปะ ถูกปะครับ แค่นี้นะ ก็เป็น rear delt แล้วถูกปะแค่นี้ก็เป็น rear delt แล้ว ลองปล่อยให้มันสุดตรงนี้ ให้แบบว่า โอเค จุดนี้เป็นจุด rear delt ของเราจริงๆ จากนั้น ดึงออกมา แต่ถ้าเกิดดึงออกมามาก เช่นเดิมกลายเป็น trap แล้ว over time มันก็จะกลายเป็นว่า rear delt ไม่ขึ้นกลายเป็น trap ของเราขึ้นมาแทน แต่ว่าเราจะ train ตรงนั้นแล้วก็ต้อง โฟกัสเอาตรงนั้นใช่ไหม ใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บเล่น weight ทุกครั้งจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดน้ำหนักมันหนักมาก ร่างกายของเรา จะแบบว่าเฮ้ยทำไงก็ได้ ให้มันไปสุดตรงหมายเลขนั้นคิดอยู่เสมอว่า ตรงนี้คือ build ตรงนี้คือ build ตรงนี้คือ build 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 ตลอดเวลา build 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 ตลอดเวลาเห็นไหม บางคน ทำมือออกมาอย่างนี้ แล้วบอกว่าเป็น rear delt บางคนอาจจะใช่ แต่สำหรับผมมันรู้สึกตรง middle head มากกว่า ซึ่ง ผมก็เลยแบบว่า จะเป็นคนที่ไม่จำว่า โอเคท่านี้มันฝึกอะไร ท่านั้นมันฝึกอะไร เราทำได้หมด ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดเราตั้งเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดเราจะทำให้มันทำได้ มันก็ทำได้เหมือนกัน แค่ใช้ความรู้สึก อย่าไปจำถึงท่าว่าอ๋อท่านี้ฝึกอันนี้ท่านี้ฝึกนี้เนาะ ฝึกรู้แค่ว่าโอเค แบบนี้นะ เข้ามา rear delt แล้วนะ บัฟ บัฟคิดเอาต้องจินตนาการนิดหนึ่งหรือแม้แต่ ไอ้ตัวนี้ ทุกอย่างที่ดึงเข้ามาอย่างนี้ ดึงเข้ามาอย่างนี้ ดึงเข้ามาอย่างนี้ rear delt ได้หมดอยู่ที่ว่าเราจะบอกว่าบอกตัวเองต้องบอกให้ร่างกายตัวเองบอกว่าแบบเฮ้ยกูจะ train ตรงนี้เว้ย ขอโทษมีมือเดียว ใจเย็นนิดนึงตอนดึงลงมาไม่เหมือนกันกับ train chest ถ้าเกิด train chest เราเหมือนกับจะ บิดนี้เข้ามาใช่ป่ะถ้าเกิด train back หรือว่า train อะไรที่มีข้างหลังอย่างเช่น rear delt กางออกมา กางออกมาอย่างนี้นะ พยายามไม่ได้จะบอกว่าให้กางมาเยอะขนาดนั้น แต่ว่าให้ลองคิดดู ว่ามันออกมาออกมาออกมาแบบนี้ฮึบ เรามากับ activate แล้ว rear delt เข้ามา ไม่ต้องเข้ามาลึกอันนั้นเป็นหลัง ไหมครับ ปล่อย ให้มันสุดไปเลยอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ปาสุดแขน activate activate ถือว่าสุดแขน activate ปังโอเคนะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรไปบ้างสำหรับวิดีโอที่แล้ว แล้วก็วิดีโอนี้ ก็อย่าลืมว่าหัวไหล่เรามันไม่ได้แค่มีแค่จุดเดียว มันมีไปนู่นเลยถูกปะลาวไปเลยคือเราคิดว่ามีข้างหน้า ตรงกลางแล้วมีข้างหลังด้วย หรือบางคนจะคิดว่า คิดเป็นมุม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 อย่างนี้ไปเลยเป็น6จุดไปเลย12จุดก็เลยเบื่อ บางคนอยากจะว่า train เป็นแบบว่า ให้ทุกไฟเบอร์ คิดงั้นก็ดีเหมือนกัน ผมก็ทำเหมือนกัน ก็ว่าพยายามแบบว่าบิดนิดนิดหน่อยนิดหน่อยเนาะอะไรที่มันนิดนิดหน่อยนิดหน่อยของเรานี่แหละ มันจะเป็นจุด เปลี่ยนของเราได้เลย บางคนลองเทียบดูคนสองคนคนคนเดียวกันคนหนึ่ง train แบบว่า โฟกัสแล้วก็ลองบิดนิดนิดหน่อยหน่อยแค่บิดแขนนิดนิดหน่อยหน่อยนะ แค่นี้ หนึ่งในเวลา1ปีสมมติให้ไปสองคน แตกต่างกันอย่างแน่นอนเนาะยังไงก็ตามนั้นก็แล้วกันว่าทุกคนจะได้อะไรบ้าง ก็ถ้ามีโอกาสรอบหน้ารอบหลังก็จะทำวิดีโอมา ให้ดูอีกทีแล้วกัน ก็สวยงามนะ ทุกคนถ้ามีโอกาสหน้าไว้เจอกันโชคดีวันนี้บาย